ว้าว
สวัสดีค่ะ ข่าวสดจุดเกิดเหตุว้าว วันนี้เราจะพามาส่องพิรุธคุณแม่เนื้อหอมแอฟ ทักษอรที่หลายๆคนกำลังจับตามองว่า สรุปแล้วตัวจริงของแม่แอฟคือใครกันแน่ เพราะหากพูดถึงคุณทิมพิธาเธอก็ดูเขินแปลกๆ ด้านพระเอกรุ่นน้องอย่างนนกุลนอกจอก็ดูสนิทสนมเกินเพื่อนร่วมงาน หรืออาจจะมีม้ามืดที่หลายคนไม่คาดคิดแอบซุกเอาไว้อีกหรือเปล่า
พ่อเล่นแรง
แล้วน้องล่ะน้อง น้อง
คนไหนคะ คนไหนคะ
ออกอาการเขินต่อคลุกคลุกคลักคลักหลังโดนชงเข้มไม่หยุดกับประเด็นจิ้นสองหนุ่มสองวงการอย่างทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและพระเอกหนุ่มสุดฮอตนนกุลชานนท์สันตินธรกุลแถมแต่ละคนก็ดูท่าทางเป็นไปได้ทั้งคู่เพราะกับนนกุลที่เล่นซีรีส์ด้วยกันก็มีภาพออกมานอกจอว่าทั้งคู่ควงกันไปงานที่ไม่ได้เกี่ยวกับละครใดๆและคอมเมนต์แซวกันแบบหวานๆบ่อยครั้งทางด้านคุณทิมพิธาก็มีโมเมนต์ให้ถูกจับจิ้นไม่เลิกค่ะแม้จะย้ำหลายครั้งแล้วว่าเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมานานก็ตามซึ่งจริงๆแล้วเรื่องของหัวใจแอฟ ทักษอรกับสองหนุ่มนี้ค่ะก็ถูกหยิบขึ้นมาพูดหลายครั้งและเหมือนจะซาไปหลังจากที่ทุกฝ่ายต่างออกมาบอกว่าไม่มีอะไรจริงๆแต่เรื่องของเรื่องที่มันเป็นกระแสให้จับตาขึ้นมาอีกครั้งค่ะเพราะเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาที่คุณทิมพิธาได้ไปออกรายการโหนกระแสพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นเรื่องการเมืองค่ะแต่ในช่วงท้ายของรายการกลับหลุดโป๊ะไว้หลายอย่างนะคะเกี่ยวกับคุณแอฟ ทักษอรเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่บอกว่าหนึ่งในเหตุผลที่ตนได้มาออกรายการโหนกระแสเพราะว่าคุณแอฟเป็นคนติดต่อมานี่แหละและเท่านั้นยังไม่พอนะคะเมื่อถูกแซวว่ายุ่งขนาดนี้ยังเห็นแอบไปกดไลค์ให้แอฟด้านคุณทิมค่ะก็เสียอาการบอกว่าคุณแอฟว่ายังไงผมก็ว่าอย่างนั้นเอ๊ะแล้วมันยังไงเราไปสังเกตอาการคุณทิมกันหน่อยดีกว่าค่ะ
หมายถึงว่าพูดให้ชัดก่อนนะเดี๋ยวคนเข้าใจผิดก็คือเขาเขาตอบพี่หนุ่ม
เออ
ครั้งล่าสุดยังไงก็ตอบตรงกันนะเพราะว่ายังไม่ได้เตรียมกันมาแต่ว่าเขาว่าไงผมก็ว่างั้นแต่ก็อย่างที่น่าจะบอกว่าก็คือเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมามานาน
ครับ
นะครับแล้วก็ เวลาเวลาเดินทางระหว่างที่อย่างเดี๋ยวไปปทุมธานีไปสมุทรปราการมันก็มีเวลา สองสาม ชั่วโมงผมก็ได้งีบหลับพักผ่อนเพื่อจะให้ทำงานได้สม่ำเสมอแล้วก็มีโอกาสได้ คุยกับพี่พิมพ์ผ่านไอโม่เนาะมาอยู่ก็คงมีเหมือนกัน <laughs> พ่อกับพ่อคุยกันก็จะรู้เรื่อง
เออ
แล้วก็ได้ได้คุยกับเพื่อนบ้างอะไรบ้างครับ
อ่าฮะ
ครับ
เดี๋ยวเสร็จงานแล้วเสร็จนี้ไปไหนต่อฮะ
ไปปทุมธานีครับไม่ได้ไปแจ้งวัฒนะครับพี่ไม่ต้องถามผมรู้เลยเนี่ย
ไปจำจำ รู้เนี่ยรู้หมดเลยว่าแบบถ่ายที่ไหนนี่ผมยังไม่ได้บอกสักคำว่าจะไปแจ้งวัฒนะ
แอฟบอกมาแล้วเมื่อคืนบอกว่าวันนี้ไปกับพี่หนุ่มใช่ไหม จะให้มาออกสามแซ่บผมก็ถามเขาอยู่ว่าสามแซ่บเขารับให้นักการเมืองไปออกด้วยเหรอ
คุยกันทุกวันเหรอคุยกันทุกวันเหรอ
ไม่ไม่ได้ทุกวันขนาดนั้นผมก็ทำงานพี่
ทำไมหน้าแดงๆเนาะ
อะไรนะพี่
หน้าแดงๆนะ
อ๋อไม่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 ปกติครับก็ยังแดดร้อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังโดนแดดอยู่
โอ้โห ถึงกับโทษลมโทษแดด ถ้าเราไม่เชื่อก็คงหักหานน้ำใจกันเกินไปค่ะ เอาเป็นว่าคุณทิมว่ายังไง ชาวเราก็ว่าอย่างนั้น แต่ทางแอฟทักษอรจะว่ายังไงหลังตกเป็นข่าวกับหนุ่มๆไม่หยุด เดี๋ยวเราไปฟังคำตอบจากปากคุณแอฟกันหน่อยค่ะ
สรุปคนไหน
จะคนไหนก็อยากมีบ้างอยู่ในบรรยากาศขนาดเนี้ยเขา in love เป็นขนาดนี้
คนไหน
ตอบไม่ตรงคำถาม
เออตอบไม่ตรงคำถามมาเออ
ใครวะ
ยังไงเนี่ย
กวางทองเขาเป็นคนแบบนี้
ตกลงจะเป็นคุณพิธาหรือคุณพิธานหรือใคร
โอ้ย
พ่อเล่นแรง
ตกลงยังไงเนี่ยตกลงตอนนี้ข่าวลือก็แรงมากเลยเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ก็อันนั้นก็ข่าวค่ะ
เป็นข่าวนะ
ค่ะ
โอเค แล้วน้องล่ะน้อง น้อง
คนไหนคะคนไหนคะ
นนกุลนนกุลอ่ะเป็นยังไงฮะตอนนี้
ค่ะ อันนั้นพระเอกอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
อืม
พระเอกเหรอคะเรื่องนี้แอฟไม่มีพระเอก
พระเอกในชีวิตจริงอ่ะพระเอกในชีวิตจริงอ่ะ
เออเออแม่ก็ช่วยหน่อยนะ
ก็แม่ไม่ช่วยเคาะให้สักท
ไม่เกี่ยวเลย
ี มาหลายปีแล้วเนี่ย
ยังโสดร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมตอนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
ทำไมถามละเอียดจังเลยอ่ะ
มีคนมาจีบไหมตอนนี้ถามจริงแม่
อย่ามองผมอย่ามองผมอย่ามองผมผมไม่รู้
ใช่ ก็อยากจะโกหกพี่หนุ่มนะแต่ว่านายเขามองเหมือนแบบ อยากโกหกนะผมรู้อะไรเงี้ย
เออ นายรู้เหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ใหญ่เลยไม่รู้อะไรเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมตอนนี้โสดร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
ลอยบ้างไม่ลอยบ้างลอยบ้างไม่ลอยบ้าง
แม้ร้อยบ้างไม่ร้อยบ้างทิ้งท้ายไว้ให้น่าค้นหาคำตอบแบบสุดๆค่ะ แต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่ารายชื่อหนุ่มๆของแอฟเนี่ยไม่ได้มีแค่ทิมพิธาและนนกุลเท่านั้น เพราะหากว่าใครจำได้นะคะ ก็ยังมีนักแสดงหนุ่มตีธนพลที่เคยตกเป็นข่าวกับแอฟและมีแฟนๆจำนวนไม่น้อยค่ะที่เชียร์คู่นี้เช่นกันหลายคนก็อาจจะคิดนะคะว่าหนุ่มตีเนี่ยหลุดวงโคจรไปแล้วหลังจากที่เจ้าตัวออกมาบอกว่าขอ support แอฟอยู่ไกลๆและยินดีหากแอฟเจอคนรู้ใจที่ดีค่ะแต่ล่าสุดกลับมีแฟนคลับนะคะเข้ามาคอมเมนต์ใน ไอ จี ของแอฟบอกว่ามีหนุ่มคนเดียวที่ชัดเจนกับแอฟนั่นคือหนุ่มตีธนพลเพราะในแอปพลิเคชันดังอย่าง Threads ค่ะก็หนุ่มตีเนี่ยได้มาแวะเวียนเข้ามากดไลค์คอมเมนต์ให้อยู่ตลอดแถมยังกดติดตามแค่แอฟทักษอรเพียงคนเดียวอีกด้วยค่ะอีกทั้งแฟนคลับยังได้บอกคุณแอฟด้วยนะคะว่าเปิดตัวน้องคนนั้นสักทีตามที่พี่หนุ่มพี่ชมพู่บอกจะได้จบดราม่าต่างๆอยากกลับมาอ่านเม้นต์ใน ไอ จี พี่แอฟแบบสบายใจเหมือนเดิมแถมยังบอกด้วยค่ะว่าจริงๆคุณแอฟก็พูดชัดนะว่าคนนึงเนี่ยเป็นแค่เพื่อนส่วนอีกคนเป็นแค่พระเอกในละครส่วนพระเอกตัวจริงที่ชมพู่ถามว่าเป็นใครก็คาดเดาได้ว่าไม่ใช่ทั้งสองคนนี้แหละแต่เป็นพ่อหนุ่มน้อยคนนั้นที่คุณแอฟยังไม่เปิดตัวและแฟนๆยังบอกอีกด้วยนะคะว่าคงรออีกไม่นานแล้วที่คุณแอฟจะเปิดตัวน้องคนนั้นที่เป็นตัวจริงสักที เป็นไงคะสมฉายาคุณแม่สุดฮอตจริงๆค่ะเพราะแค่ที่มีให้เห็นตามหน้าข่าวเนี่ยก็สามคนเข้าไปแล้วแล้วม้ามืดที่ไม่ถูกเปิดเผยอีกล่ะแม่แอฟจะมีซุกไว้อีกกี่คนหรือเลือกแล้วแต่ยังไม่เปิดเผยเพราะเชื่อหมอดูว่าเปิดแล้วจะไม่รุ่งยังไงต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะว่าตัวจริงของคุณแอฟ ทักษอรคือใครและคุณผู้ชมล่ะคะจากที่ดูอาการของคุณแอฟแล้วคิดว่าใครมาวินสำหรับสัปดาห์หน้าจะมีเรื่องอะไรว้าวๆมาเสิร์ฟอย่าลืมรอติดตามนะคะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆสาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ